วันนี้นะคะอ้อมพาทุกคนมาอยู่ที่โครงการ Ease2 พระราม 2 จาก Land and House ซึ่งโครงการนี้เนี่ยเรียกได้ว่าตั้งอยู่ใจกลางพระราม 2 เลย อยู่ห่างจากเซ็นทรัลพระราม 2 แค่ประมาณ 800 เมตร อ้อมเข้ามาจากทางถนนใหญ่ซอยพระราม 2 56 แค่ 1.4 กิโลก็ถึงแล้ว ราคาเริ่มต้นแค่ 1.89 ล้านบาทเท่านั้น แน่นอนว่าโครงการ High Rise หนึ่งเดียวในพื้นที่นี้ ราคาแค่นี้ในมาตรฐานของ Land and House เนี่ยมันต้องมีความน่าสนใจอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวสำหรับอ้อมนะอ้อมมองว่าอ้อมให้คะแนนในเรื่องของการออกแบบ เรียกได้ว่าแบบมีร้อยให้ร้อยเลยเดี๋ยววันนี้อ้อมจะพาทุกคนไปดูกันนะคะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่า High Rise ที่อ้อมพูดถึงสำหรับ Ease2 พระราม 2 นี้ คือจะแบ่งออกเป็น 2 ตึก ตึกแรกเนี่ยมี 12 ชั้น ส่วนตึกที่ 2 มีเพียง 18 ชั้นเท่านั้นเอง แต่ก็ถือว่าสูงที่สุดในโครงการย่านนี้แล้วแหละ ส่วนคอนเซปต์การออกแบบของที่เนี่ยค่ะจะเน้นคอนเซปต์ความโปร่ง โล่ง และอยู่ได้จริง ซึ่งคำว่าอยู่ได้จริงในที่นี้ค่อนข้างสำคัญมากต่อการเลือกที่อยู่อาศัยของพวกเราเลยใช่ไหมคะ สำหรับภายนอกโครงการเมื่อดู floor plan แล้วจะเห็นได้ว่าตัวอาคารนะคะวางในทิศทแยงมุม และเปิดช่องตรงกลางระหว่าง 2 ตึกทำให้อากาศจากทิศเหนือและทิศใต้สามารถไหล flow ผ่านได้ตลอดเวลา ซึ่งช่องตรงกลางนี้จะเป็นส่วนของ Facility ทั้งหมด มีล็อบบี้กลางที่ใช้กระจกบานใหญ่แทนกำแพง มองไปเห็นต้นไม้ใหญ่กลาง courtyard พอดี ถัดมาก็คือจะเป็นสระว่ายน้ำขนาดมาตรฐานตามโครงการทั่วไปเลย ลึก 1.2 เมตร แล้วก็มีสระเด็กด้วย เมื่อขึ้นมาชั้น 2 ก็จะเจอกับฟิตเนส แล้วก็ co-working space ที่ลูกบ้านสามารถใช้ได้ทุกคนนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม ส่วนการออกแบบภายในห้องนะคะ ที่นี่ก็จะมีทั้งหมด 3 type หลักด้วยกัน ก็คือ one bedroom 27 ตารางเมตร one bedroom 32 ตารางเมตร แล้วก็ two bedroom 46 ตารางเมตรขึ้นไป ณ ตอนนี้อ้อมยืนอยู่ในห้อง one bedroom 27 ตารางเมตร ซึ่ง <laughs> ก่อนที่เราจะไปดูห้อง อ้อมอยากให้ทุกคนมาทำความเข้าใจกันก่อน คือเวลาที่เราซื้อจริงๆเนี่ย คือเราสามารถเลือกได้ทั้งแบบ standard ก็จะเป็นห้องเปล่าพร้อมกับมี built-in บางส่วน และอีกแบบก็คือจะเป็นแบบ fully furnished ที่โครงการมีไว้ให้เหมือนกัน ก็จะได้เฟอร์นิเจอร์เกือบทุกอย่างที่เห็นอยู่ในห้องนี้เลยนี่เริ่มจากอะไรบ้าง มาดูทางนี้ก่อนเลย ทางนี้มันจะเป็นกิมมิคที่ น่ารักมาก ๆ คือจริง ๆ โต๊ะเนี้ยค่ะ มันเป็นโต๊ะประหยัดพื้นที่เนาะ ต้องบอกก่อนเลยทั้ง built-in แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดเนี่ย ออกแบบโดย Land and House ออกแบบเอง สั่งทำเอง ซึ่งมันจะมีกิมมิคเล็ก ๆ น้อยๆ อย่างเช่นตรงเนี้ยค่ะ ชั้นเนี้ยคือมันสามารถเลื่อนไปเลื่อนมาได้ เราจะวางของอเนกประสงค์อะไรพวกนี้ได้เลย โต๊ะนี้เพื่อการประหยัดพื้นที่ ข้างใต้จะเป็นที่เก็บของ และที่สุดแล้วเมื่อเรากินข้าวเสร็จแล้วปุ๊บ เราสามารถพับเขาลงไปได้ น่ารักมาก ส่วนทางนี้ก็จะเป็นส่วนที่ห้อง standard ได้เหมือนกัน ก็จะเป็นชั้นครัว ทุกคนจะเป็น pantry ที่แบบเขาทำชั้นเก็บของไว้ให้หมดแล้ว ความน่ารักของการออกแบบก็คืออย่างเนี่ยตรงเนี้ยเป็นที่ตั้งไมโครเวฟใช่ไหมคะ เราเสียบปลั๊กด้านหลัง แต่แบบมันจะลำบากเนาะ เวลาคนแบบถอดปลั๊กต้องเอื้อมมือไปติดปลั๊กต่ออะไรอย่างงี้ ทางโครงการออกแบบนี่สวิตช์ไว้ให้แบบนี้ คือเราไม่จำเป็นต้องเอื้อมมือไปถอดปลั๊ก อันนี้ก็ทำเหมือนเป็นสวิตช์ปลั๊กต่ออยู่ตรงนี้เลย ซึ่งมันจะเชื่อมกับตัวหัวปลั๊กข้างใน top ครัวเนี่ยค่ะใช้วัสดุที่เรียกว่า High Pressure Laminate High Pressure Laminate เนี่ยจะต่างจาก Laminate ธรรมดา คือเขาสามารถแบบทนความร้อนได้มากกว่า ทนความชื้นได้มากกว่า ทนรอยขีดข่วนได้มากกว่า ในที่นี้ก็คือในระดับหนึ่งนะคะ ก็ สามารถใช้เป็น top ครัวได้สบายๆ แล้วก็จะมีการดีไซน์ให้แบบ มุมเนาะมนขึ้น มันจะทำให้ห้องแบบดู cozy ขึ้น ดู homey มากขึ้น และตรงนี้สำคัญมากคือเนี่ยเวลาเราทำอาหารใช่ไหมคะ เรามาตั้งอะไรร้อนๆตรงเนี้ย คนบางคนก็จะเกรงว่าแบบลามิเนตตรงนี้มันจะบวม นี่ทางนี้โครงการได้ติดอลูมิเนียมไว้ ทับตรงนี้ไว้คือสามารถแบบโหจะร้อนแค่ไหนก็ได้เลยอะมันไม่ชื้นไม่บวมแน่นอน อันนี้น่ารักมากอ้อมมองว่ามันเป็นความใส่ใจของโครงการ หรือแม้แต่ตรงเนี้ยค่ะเขาก็ทำที่แขวนอะไรแบบเลื่อนไปเลื่อนมาชั้นวางของเนี่ยไว้ให้แบบเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ standard ได้นะคะ ตรงนี้ standard ได้ ส่วนตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นไป อันนี้จะเป็นส่วนของห้อง พร้อมเฟอร์ละ ห้อง fully furnished ละ ก็จะได้ชั้นแบบนี้เลย โซฟาได้ โซฟาก็ออกแบบเองนะ Land and House น่ารักมาก นี่ชั้นตรงนี้ได้ โต๊ะได้นะคะ ได้แบบได้เกือบทุกอย่างจริงๆ ยกเว้น prop กับเครื่องใช้ไฟฟ้าเท่านั้นเอง ถัดเข้ามาในห้องนอนถามว่า standard ได้อะไรบ้าง standard ได้ตู้เสื้อผ้า built-in ตรงนี้เลย ซึ่งการดีไซน์เนี้ยค่ะ คือจริงๆเขาออกแบบแบบออกกึ่ง minimal กึ่งมูจินิดนึง แต่ว่ามันก็จะมีความ modern แฝงอยู่ เพราะว่าตัวโครงการก็คือเป็นโครงการใหม่เนาะ จะสังเกตเห็นได้ว่าตัว built-in เนี่ยค่ะ มี auto ไฟไม่พอ ความสูงอ่ะจะติดชิดเพดานด้านบนเลย ก็มันก็จะดูโปร่งแล้วมันก็จะดู modern ขึ้น ก็คือตามคอนเซปต์เลย ภายในลิ้นชักก็จะทำช่องไว้เก็บของต่างๆ คือแบ่งช่องไว้ให้แล้ว นี่ไม่ต้องมานั่งแบบเละอีลุมตุมนำเองเลย นี่ส่วนตรงนี้ก็เป็นอีกจุดที่น่าสนใจด้วยความที่ 27 ตารางเมตรเนาะมันเป็นห้องที่ไม่ได้ใหญ่มากเขาก็จัดชั้นวางของตรงนี้ไว้ให้ไม่พอ ตรงซอกนี้จะมีชั้นวางของอีกที่หนึ่งด้วย คือพอเราถ้าคนซื้อแบบ standard ฝั่งนี้ฝั่งหัวเตียงจะไม่มี จริงๆ สามารถวางเตียง 6 ฟุตได้เลย แล้วก็ใช้ชั้นเก็บของตรงนี้ได้ แต่ว่าถ้าซื้อแบบ fully furnished หัวเตียงตรงนี้ก็จะมีไว้ให้หมดแล้ว มันก็จะถูกล็อกมาเป็นฟูก 5 ฟุต ซึ่งเขาก็แถมฟูกไว้ให้แล้วด้วย น่ารักมาก คอนเซปต์ห้องนะคะก็คือความโปร่งเนาะจะสังเกตเห็นทุกห้องเดี๋ยวอ้อมจะพาไปดูห้อง 32 ตารางเมตร แล้วก็ห้อง 2 bedroom ต่อเลย ก็จะเห็นว่าทุกห้องอ่ะใช้กระจกบานใหญ่เหมือนกันหมดเลย เหมือนในห้อง 27 ตารางเมตรเลย มันก็จะช่วยเรื่องความโปร่งได้เยอะ เดี๋ยวเราไปดูห้องถัดไปกันค่ะ One bedroom 32 ตารางเมตร พอห้องกว้างขึ้นก็จะยิ่งเห็นคอนเซปต์การออกแบบของโครงการชัดมากขึ้น ก็คือจะมีโปร่งโล่งแล้วก็อยู่ได้จริงใช่ไหมคะ เอาความโปร่งก่อนเลย ความโปร่งนี่มันเริ่มตั้งแต่ทุกห้องเนี่ยจะใช้กระจกบานใหญ่แบบนี้หมดเลย เพื่อให้แบบรับแสงได้เต็มที่ พอถึงความโล่งเนี่ยเอาก็ตั้งแต่ความสูงจากพื้นถึงเพดานเลยเนาะ มันก็จะประมาณ 2.6 เมตร ซึ่งเรียกได้ว่าสูงกว่ามาตรฐานความสูงทั่วไปนะของโครงการ range ราคาระดับนี้เรียกอย่างนี้ดีกว่า และที่ที่โครงการทิ้งไว้ให้สำหรับ living room ระยะดูทีวีเนี่ยทิ้งไว้ให้ประมาณ 3 เมตรเลยนะทุกคน ซึ่งถือว่ากว้างมาก คือตรงนี้ถ้าไม่ได้ทำเป็น living room นั่งดูทีวี คือสามารถทำเป็นห้องอเนกประสงค์ห้องหนึ่งได้เลย และอยู่ได้จริง อยู่ได้จริงนี่สำคัญมาก คืออ้อมมองว่ากิมมิคภายในเฟอร์นิเจอร์ built-in ต่างๆเนี่ยคือได้คิดเผื่อพวกเราไว้หมดแล้ว อันนี้ห้องเมื่อกี้ก็มีนะ แต่ด้วยความแบบมันติดเก้าอี้เนาะอ้อมเอาให้ดูไม่ได้ อย่างอันนี้เป็นชั้นรองเท้า ชั้นรองเท้าเนี่ยคือหลายๆ คนพอมันเป็นชั้นไม้เนาะ ก็จะกลัวเรื่องของแบบกลิ่นอับชื้นอะไรพวกนี้ ทางโครงการเจาะรูระบายอากาศไว้ให้แบบโอ้โห สุดยอดมากๆ คืออ้อมเอาตรงๆ คืออ้อมเปิดโครงการมาเยอะมาก ยังไม่เคยเจอแบบนี้เลยจริงๆ ก็คือทำไว้ให้หมดเลย อันนี้คือห้องแบบ standard ก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องซื้อแบบ fully furnished ชั้นพวกนี้ก็จะได้หมดเลย และอย่างตรงนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียพื้นที่ มันก็จะไม่เป็นแบบโต๊ะออกมาเป็นตัว L ลอยๆ ข้างใต้นี่จะเป็นแบบชั้นวางของไว้หมดแล้ว เต็มพื้นที่เลยทุกคน คือเราไม่ต้องเสียพื้นที่แบบโดยเปล่าประโยชน์สักจุดหนึ่งเลย หรือแม้แต่ชั้นตรงครัวนี้ pantry นี่ทางโครงการก็คิดไว้ให้แล้วแบบทำชั้นเก็บจานทำล็อกเก็บจานล็อกเก็บแก้วเก็บขวดทุกอย่างคือมันพร้อมมากคือสามารถแบบตัวเปล่าแล้วก็เข้าอยู่ได้เลยแบบของจริงมากๆอันนี้ ถัดมาจาก living room เราก็จะมาเจอกับห้องนอน แต่ก่อนที่จะเข้าห้องนอน แน่นอนมันก็จะต้องมีฉากกั้นเนาะทางโครงการทำเป็นกระจกบานใหญ่ไว้ให้กั้น ซึ่งกรอบอลูมิเนียมทั้งประตูหน้าต่างแล้วก็ฉากกั้นพวกนี้นะ ทางโครงการคือใช้ของเรียกได้ว่าวัสดุดีมากๆ ก็พูดชื่อยี่ห้อไม่ได้ ก็มันก็จะป้องกันเสียงภายนอกเข้ามาได้ในระดับที่ค่อนข้างดีมากเลยทีเดียวนี่ในโซนห้องนอน ถ้าเราซื้อแบบ fully furnished เราก็จะได้หัวเตียงพร้อมฟูกไปพร้อมก็คือซื้อผ้าปูที่นอนแล้วก็กลับมานอนได้เลย แต่ถ้าเราซื้อแบบ standard เราก็จะได้โซนนี้ โซนนี้ก็คือโซนตู้เสื้อผ้าที่ทางโครงการก็คงคอนเซปต์ความโปร่งไว้อยู่ ก็ออกแบบออกมาแนวแบบโมเดิร์นนิดนึง คุมสี earth tone ก็จะเป็นโทนไม้ โทนสีเทาควันบุหรี่ ผนังนี่ไม่ใช่สีขาวนะทุกคน มันจะออกเป็นสีแบบเทาๆควันบุหรี่นิดนึง มีกิมมิคทุกห้องแบบนี้หมดเลย เป็นลิ้นชักแบบสามารถจัดสรรที่วางนาฬิกาหวีผมนู่นนี่นี่นั่นคือมันค่อนข้างลงตัวมากเนี่ยอ้อมชอบมากๆ จัดล็อกไว้ให้เราหมดเลย มันจะทำให้เราไม่ต้องมาปวดหัวเวลาของมันขยุกขยุยในลิ้นชักทุกคนเข้าใจอ้อมใช่ไหม ส่วนตรงห้องน้ำห้องน้ำก็เป็นอีกเสน่ห์หนึ่งของโครงการนี้นะผลคือ อ้อมมองว่าห้องน้ำจริงๆเนี่ยแต่ละ type จะคล้ายๆกันหมดเลย แค่ความใหญ่ความเล็กเนี่ยก็ลดหลั่นไปตามไซส์ห้อง แต่อ้อมชอบที่เขาแบบแบ่งโซนพื้นที่เปียกพื้นที่แห้งไว้ และฉากกั้นระหว่างพื้นที่เปียกพื้นที่แห้งเนี่ยเรียกได้ว่าใช้เป็นกระจกบานใหญ่ ซึ่งของดีมากอะดีไม่รู้จะดียังไง แต่เดี๋ยวอ้อมพาไปดูห้อง two bedroom เลยจะยิ่งแบบ จะสัมผัสถึงความอยู่ได้จริงมากกว่านี้อีก เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ท่าดา นี่คือห้องสุดท้ายของวันนี้แล้วก็คือ two bedroom ที่จะมีตั้งแต่ 46 ตารางเมตรขึ้นไปเนาะคนคือพอพื้นที่มันใหญ่เนาะมันก็จะยิ่งขับเสน่ห์ของคอนเซปต์ที่นี่ออกมาได้แบบมากขึ้น คือความหน้ากว้าง อันนี้คือกว้างแบบ กว้างแบบยิ่งใหญ่อลังการมาก เพดานสูงที่ได้เหมือนกันทุกห้องอยู่แล้ว แต่ว่าความโปร่งเนี่ยห้องนี้จะเห็นชัดที่สุด คือขนาดเป็นห้อง two bedroom ทุกคนจะเห็นทุกมุมของพื้นที่ห้องเนี่ยไม่มีพื้นที่ไหนที่เป็นผนังทึบเลย คือทางโครงการอ่ะเจาะหน้าต่างให้แสงลอดออกมาได้ทุกมุมจริงๆแบบ โอ้ I love มาก ๆ แล้วก็ความโปร่งอีกจุดหนึ่งที่มันเห็นได้ชัดก็คือเมื่อกี้เราจะเห็นใช่ไหมฉากกั้นที่เป็นฉากกระจก ห้องอเนกประสงค์เนี่ยจะเห็นความตั้งใจโปร่งของโครงการขึ้นมาอีกคือการใช้กระจกบานใหญ่แทนที่จะเป็นแบบผนังปูนเขาวางไว้ให้แต่แรกสำหรับตรงนี้พอเราเข้ามาปุ๊บเราก็จะเจอกับโซนนี้เลย โซนนี้ก็จะเป็นชั้นอเนกประสงค์ไว้ drop ของ drop กระเป๋าเวลาเราเข้ามาเนาะตรงนี้ที่ชั้นมันไม่เต็มจนถึงพื้นเนี่ยไม่ใช่อะไรนะทุกคนคือเนี่ยมันจะเห็นง่ายๆ เราสามารถสอดวางรองเท้าตรงนี้ได้เลย หรือว่าจะเอาเข้าตู้ก็ได้ เพราะว่าตู้นี้ข้างในก็จะเปิดช่องระบายอากาศไว้ให้เหมือนเดิม ทางนี้ก็ใส่กิมมิกไว้ให้แน่นๆ เต็มๆ ชั้นวางบล็อกวางของไม่พอตรงนี้ งงใช่ไหมคืออะไร มันคือที่แขวนร่มทุกคน <laughs> สามารถแบบวางร่มแขวนได้นี่จะแขวนจะเกี่ยวอะไรก็ได้ทำได้ทุกอย่าง แม้แต่ชั้นตรงนี้ที่แบบเนี่ยเก็บทั้งที่เกี่ยวกระเป๋า เกี่ยวพวงกุญแจ เกี่ยวกุญแจรถนู่นนี่นี่นั่น คือมันพร้อมสำหรับการเข้าอยู่จริง ๆ ก็คือเป็นเนี่ยกลับไปที่คอนเซปต์เหมือนเดิม อยู่ได้จริงใช่ไหม สำหรับห้อง two bedroom อะไรเพิ่มขึ้นมาบ้าง ก็คือห้องอเนกประสงค์ทางนี้ แล้วก็ห้องครัวที่เรียกได้ว่าสมศักดิ์ศรีความเป็นครัว ก็จะแบ่งโซนครัวออกมาอย่างชัดเจน กิมมิคพวกนี้ไม่ได้หายไปเลย ก็ยังมีชั้นวางจานทุกอย่าง ช่องใส่ช้อนส้อมทุกอย่างให้เหมือนเดิม ที่เพิ่มมาก็คือนี่เลย เตาแก๊ส2หัว บวกกับเครื่องดูดควัน ทางโครงการคิดไว้ให้แล้ว ไม่พอตรงนี้ใครกลัวว่ากลิ่นจะเข้า สามารถเปิดหน้าต่างระบายกลิ่นออกไปได้ อยู่ได้จริงยอมแล้ว ยอมแล้วแก้วตาจริง ๆ เลย ตรงนี้อ้อมมองว่าถ้าเกิดใครอยู่คนเดียวเนาะหรือว่าอยู่แค่2คนหนึ่งครอบครัวเล็กๆเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องทำเป็นห้องนอนเล็กก็ได้ คือถ้าเป็นอ้อมอ้อมจะทำเป็นห้องทำงาน ชั้นนี้โครงการก็ทำไว้ให้แล้วเหมือนกัน โซน living room ระยะก็ยิ่งกว้างขึ้นไปอีก จากเดิมประมาณ 3 เมตรใช่ไหมคะ อันนี้ก็กว้างกว่า 3 เมตรขึ้นไปอีก ตรงนี้จะเป็นพื้นที่โล่งๆ ถ้าเราซื้อแบบ standard แต่ถ้าเราซื้อแบบ fully furnished ชั้นตรงนี้ built in เราก็ได้ โซฟาได้ โต๊ะนี้ได้ ไม่พอโต๊ะนี้ก็ได้นะทุกคน เก้าอี้นี้ก็ได้ คือเขาให้เรียกว่าให้แน่นจริงๆ เป็นโครงการที่ทำห้องตัวอย่างได้เหมือนห้องจริงที่สุดแล้วอะห้องน้ำจะคล้ายๆกัน ใกล้ๆกันกับห้องเมื่อกี้เลย แต่ว่าจะต่างตรงที่ว่ามีความกว้างกว่านิดหน่อย อย่างที่อ้อมบอกไปก็คือลดหลั่นกันตามไซส์ห้องเนาะฉากกระจกเหมือนกันเดะใช้ของดีบอกเลย มันไม่เป็นแบบขอบไม้ธรรมดาทุกคนคือเสริมอลูเสริมทุกอย่างเสริมสแตนเลสไว้คิดไว้ให้เราหมดแล้วทางนี้เราจะเจอกับ Master Bedroom แล้ว ถ้าเราซื้อ fully furnished เราจะได้เตียงไซส์ 6 ฟุต พร้อม built in หัวเตียงแบบนี้ไว้ให้เลย มีระเบียงออกไปแบบ relax ตากผ้าหรือว่าผ่อนคลายได้ ทางนี้ก็จะเป็น walk in closet เล็กๆของเราเหมือนเดิม คล้ายๆกันทุกคนคือ มันออกแบบมันจะ minimal มันก็ไม่ minimal มันออกจะผสมมูจิแล้วก็ modern ไปในเวลาเดียวกัน แต่ว่าอ้อมมองว่ามันค่อนข้างแบบ มีความอบอุ่น มีความ earth tone อะ <laughs> มันพูดไม่ถูก มันดู cozy ง่ายๆดีกว่า แล้วมันก็ดูเป็น homey คือจากที่ทุกคนเห็นภาพมา น่าจะพอมองออก โดยเฉพาะห้อง type เนี้ยค่ะ มันไม่เหมือนคอนโด แต่ว่ามันเหมือนบ้านชั้นหนึ่งมากกว่า เหมือนบ้านเดี่ยวหนึ่งชั้นอะไรแบบนี้มากกว่า เรียกได้ว่าครบเต็มอิ่มทั้งห้องตัวอย่างห้องจริงที่พาไปดูวันนี้คือแทบจะเหมือนทุกคนมาดูด้วยตัวเองแล้วนะ ก็คิดว่าสิ่งที่อ้อมเห็นนะน่าจะเป็นสิ่งที่ทุกๆคนเห็นเหมือนกัน คือคะแนนความออกแบบที่อ้อมให้ไว้ตั้งแต่แรก ทั้งการวางทิศทางโครงสร้างภายนอกโครงการ แล้วก็และการออกแบบฟังก์ชันภายในห้อง คืออ้อมมองเห็นถึงความใส่ใจของเขาอะแม้กระทั่งแบบเฟอร์นิเจอร์ทั้ง built-in ไม่ built-in ทั้งโครงการออกแบบเองทั้งหมด มันค่อนข้างว้าวมากเลยนะสำหรับอ้อมก็ ส่วนตัวก็คือชอบอยู่ที่ทำเลแล้วกันทีเนี้ยตัดสินกันที่ทำเลแล้วว่าใครจะชอบไหมไม่ชอบไหม ถ้าถามว่าที่นี่เหมาะกับใคร อ้อมก็มองว่าเหมาะสำหรับคนที่มองหาที่อยู่อาศัยย่านนี้อยู่แล้ว หรืออาจจะเป็นคนที่ทำงานอยู่แถวนี้ พนักงานเอกชนเจ้าของบริษัทเอง หรือว่าราชการรัฐวิสาหกิจพวกนี้ก็คือได้หมดเลย เพราะเขาครอบคลุมพื้นที่คือทั้งพระราม2บางขุนเทียน บางบอนจอมทอง หรือแม้แต่สมุทรสาครนะอ้อมมองว่าคือเส้นนี้มันสามารถทะลุได้หมด หรือแม้แต่ผู้ปกครองที่ส่งลูกมาเรียนโรงเรียนย่านนี้ ซึ่งก็โอ้โห1.8 ล้านโรงเรียนมากอะ <laughs> แบบไม่รู้จะไล่ชื่อยังไงหมด จะอยู่ยาวเลยก็ได้หรือว่ามา drop เฉพาะระหว่างน้องๆเลิกเรียนก็ได้เหมาะเหมือนกันเนาะสำหรับราคาก็ห้อง standard นะทุกคน one bedroom 27 ตารางเมตร จะเริ่มต้นอยู่ที่ 1.89 ล้านบาท one bedroom 32 ตารางเมตร เริ่มต้นที่ 2.5 ล้านบาท ส่วน two bedroom เนี่ยเขาเริ่มสตาร์ตตั้งแต่ 46 ตารางเมตรขึ้นไป อันนี้ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ 3.65 ล้านบาท ค่าส่วนกลาง 50 บาทต่อตารางเมตร ที่จอดรถมีทั้งหมด 57% ก็ถือว่าไม่น้อยเยอะทีเดียว ถ้าใครสนใจก็เข้าไปลงทะเบียนที่เว็บไซต์ Land and House ก็ได้ หรือว่าจะโทร 1198 ก็ได้ ติดต่อหา call center ได้เลยก็สำหรับวันนี้คิดว่า ได้อะได้ <laughs> เยอะ อันนี้คือเวลาไปรีวิวโครงการอะใครที่ติดตามอ้อมมานานก็น่าจะดูหน้าออกแล้วอ้อมชอบโครงการไหนไม่ชอบโครงการไหน อันนี้เป็นโครงการที่อ้อมพูดได้เต็มปากว่าชอบจริงๆ โดยเฉพาะการออกแบบ ขอบคุณใครไม่ได้เลยวันนี้ก็ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเรานะคะ ขอบคุณ Land and House ด้วยที่พาเรามาดูโครงการสวยๆแบบนี้ แล้วก็วันหลังอ้อมจะไปโครงการไหนก็อย่าลืมติดตามกันไว้ด้วยนะคะทุกคนเอาไปละ